กลุ่มดาวสิงโต ชื่อคุณศัพท์ เลโอนิส มิโนริส ชื่อย่อ LMI สัญลักษณ์ สิงโตตัวเล็ก ไรเอเซชัน 10 ชั่วโมง เดคลิเนชัน 35 องศา ตารางเนื้อที่ 386 ตารางองศา อันดับที่ 42 ดาวฤกษ์ 0 ดวง กลุ่มดาวสิงโตเป็นกลุ่มดาวจางๆ อยู่ระหว่างกลุ่มดาวหมีใหญ่กับกลุ่มดาวสิงโต ตั้งชื่อโดยโจฮันเนส เฮเวลิอุส ในคริสตศตวรรษที่ 17 กลุ่มดาวสิงโตเล็กเป็นกลุ่มดาวขนาดเล็กทางซีกฟ้าเหนือ โดยอยู่ทางทิศเหนือของกลุ่มดาวสิงโต ในอดีตนั้นโทเลมีไม่ได้กำหนดท้องฟ้าบริเวณนี้ไว้ คงระบุเป็นเพียงส่วนหนึ่งว่างเปล่าของกลุ่มดาวสิงโตเท่านั้น จนกระทั่งเฮเวลิอุสได้แยกพื้นที่ส่วนนี้ออกมาเป็นกลุ่มดาวต่างๆ ในปี 1687 กลุ่มดาวนี้มีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือเป็นกลุ่มดาวเพียงไม่กี่กลุ่มที่ไม่มีดวงใดถูกกำหนดให้เป็นดาวอัลฟา ซึ่งมักจะเป็นดาวที่สว่างที่สุด ดาวดวงเดียวในแคตตาล็อกของเบเยนคือดาวเบต้าลีโอนิสไมเนอริส แต่ไม่ใช่ดาวที่สว่างที่สุด ดาวที่สว่างที่สุดคือดาว 46 เลโอนิสไมเนอริส แต่มีความสว่างเพียง 3.83 เท่านั้น กลุ่มดาวนี้จะเห็นได้ตลอดทั้งคืนในเดือนมีนาคม และมองไม่เห็นในเดือนกันยายน มองเห็นได้ในระหว่างละติจูดที่ +90 องศาถึง -45 องศา มองเห็นได้ดีที่สุดในเวลา 21.00 น.ของเดือนเมษา บริเวณที่ทำการสังเกตพบ พบในบริเวณวงเวียนภิรมย์รักษ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะ